สองประเทศนี้มีผู้ติดเชื้อเยอะนะคะเกาหลีใต้และญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมก็หนักพอกันเกาหลีใต้อาจจะหนักกว่าหน่อยนึงนะคะปรากฏว่าตอนนี้เขามีกรณีความขัดแย้งกันระหว่างสองประเทศนะคะเพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยประท้วงญี่ปุ่นเนื่องจากว่าญี่ปุ่นไปกักตัวนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ที่เดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นก็เลยบานปลายกลายเป็นการขัดแย้งทางการทูตแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ทางการเกาหลีใต้ได้ประท้วงรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะที่กักตัวกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้เป็นเวลา2 สัปดาห์ค่ะกระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้ก็เรียกตัวเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเข้าพบเพื่อขอคำชี้แจงเลยนะคะที่ญี่ปุ่นได้มีมาตรการนี้กับนักเดินทางชาวเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้เกาหลีใต้ก็เคยเรียกตัวทูตเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์เข้าพบมาแล้วหลังจำกัดการเดินทางของนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ค่ะขณะที่สภาความมั่นคงแห่งชาติเกาหลีใต้ก็ออกแถลงการหลังประชุมที่ทำเนียบประธานาธิบดีนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเผชิญความไม่ไว้วางใจจากประชาคมโลกเนื่องจากว่าตอบโต้การระบาดของโรคโควิด -19 อย่างคลุมเครือเกาหลีใต้ก็จะมีมาตรการตอบโต้ที่จำเป็นซึ่งล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมรัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะตอบโต้ด้วยการระงับวีซ่าและโครงการยกเว้นวีซ่าให้กับชาวญี่ปุ่นทุกประเภทแล้วนะคะบอกว่ามาตรการนี้มีขึ้นเพื่อควบคุมโรคระบาดจากญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะคะก็แหมมาใช้มาตรการกับเขาเขาก็ใช้กลับด้วยนะคะแล้วทีนี้เกาหลีใต้บอกว่าจะใช้มาตรการควบคุมที่มีประสิทธิภาพแบบเกาหลีใต้ค่ะนอกจากนี้จะมีมาตรการคนเข้าเมืองพิเศษสำหรับชาวต่างชาติที่เที่ยวบินมาจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ค่ะอืม ค่ะ
เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันจันทร์นี้แต่ว่าเกาหลีใต้ยังไม่ได้ให้รายละเอียดนะคะว่าจะมีการบังคับใช้อย่างไร ขณะที่นายโยชิฮิเดะซูงะโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นก็ปกป้องการตัดสินใจครั้งนี้ของญี่ปุ่นค่ะบอกว่าการตัดสินใจมีขึ้นเป็นผลมาจากการประเมินสถานการณ์ในประเทศต่างๆซึ่งเขาก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วค่ะ ทั้งนี้ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศต่างๆเกือบ100ประเทศนะคะที่จำกัดการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้และประชาชนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงวันเดียวกันนี้ค่ะนางคังคยองฮวารัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้ก็ได้มีการไปพบปะคณะนักการทูตต่างชาติในกรุงโซลนะคะเพื่อพยายามจะคลายความวิตกกังวลเรื่องของสถานการณ์ระบาดนี้แล้วก็หวังว่าต่างชาติจะไว้ใจมาตรการแก้ไขวิกฤตนี้ของเกาหลีใต้ค่ะ
ค่ะ จริงๆก็มีเกือบ100ประเทศเลยนะที่มีมาตรการนี้ต่อเกาหลีใต้แต่เกาหลีใต้เนี่ยพุ่งเป้าไปเฉพาะญี่ปุ่นเพราะว่า2ประเทศนี้เขาเป็นคู่รักคู่แค้นกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วไง
ใช่ คือก็มีปัญหากันทางการทูตมาตลอดเลยนะคะไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องแรกนะคะตามประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะ